ทางด้านพันโทณรงค์พล ลีไพบูลย์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ะได้พาน้องทหารใหม่นะคะไปเยี่ยมบุตรชายเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวและคลายความกังวลให้กับน้องทหารใหม่ด้วยเสริมสร้างความอบอุ่นค่ะในสายสัมพันธ์พ่อลูกพร้อมทั้งได้ไปสอบถามความเป็นอยู่นะคะแล้วก็ชี้แจงเรื่องของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการฝึกทหารใหม่ไปอธิบายขั้นตอนการฝึกความเป็นอยู่ภายในหน่วยค่ะตลอดจนมาตรการในการดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิดพร้อมย้ำเลยนะคะว่าน้องๆทหารใหม่ทุกคนคือครอบครัวของกองทัพบกหน่วยเองจะดูแลกำลังพลทหารใหม่อย่างดีที่สุดเพื่อให้ครอบครัวมั่นใจว่าบุตรหลานของท่านปลอดภัยและเติบโตในเส้นทางของลูกผู้ชายที่รับใช้ชาติเพื่อให้ครอบครัวได้เกิดความมั่นใจและสบายใจค่ะ โอกาสนี้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ก็ได้มอบสิ่งของที่จำเป็นนะคะในการดำรงชีวิตให้แก่น้องด้วยมีทั้งขวดนมเด็กค่ะที่นอนนมผงแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นซึ่งการลงมาในพื้นที่ในครั้งนี้ในการเยี่ยมบ้านก็ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของหน่วยนะคะในการแสดงออกถึงความเอาใจใส่ไม่เพียงแต่ตัวน้องทหารใหม่เท่านั้นแต่ยังส่งต่อถึงครอบครัวด้วยสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการทำงานเชิงรุกของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ก็เป็นภาพความน่ารักที่เกิดขึ้นค่ะ